พูดถึงงานวันนี้หน่อยกับการ
ครับผม
ได้ไหม ได้เลยได้เลยได้เลย พูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะกับแคมเปญล่าสุดเลย
แคมเปญคือคอนเซปต์เขาก็บอกอยู่แล้วว่า สิบ เซนต์เปิดประสบการณ์ใหม่กับการเปิดจิตสัมผัสของชาเขียวกับข้าวโพดฮอกไกโดครับผมก็รู้สึกว่าดีใจมากที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของ OISHI ครับผม
หมอนะ
ครับ ก็งานวันนี้นะครับก็เป็นงานเปิดตัวเอ่อเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ของ OISHI Green Tea นะครับกลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดนะครับน้ำตาล
อืม ครับผม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องดื่มสุขภาพ
อืม
อีกอันหนึ่งเลยที่ดีมากๆ แล้วก็ยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของ OISHI
ความรู้สึกแรกเลยพอรู้เลยว่าเราได้เป็นพรีเซนเตอร์เออรู้สึกไงบ้างครับทั้งสองคนเลย
ตื่นเต้น เพราะว่าต้องบอกก่อนว่า OISHI อยู่กับแบบอยู่กับผมมานานมาก ตั้งแต่เด็กคือตั้งแต่ตอนที่ส่งฝาแบบส่งรหัสใต้ฝา เพื่อที่จะลุ้นแบบลุ้นทองลุ้นรถตอนนั้นมันลุ้นรถไงเราก็แบบอุ้ยอยากได้เราก็ตั้งแต่เด็กเลยก็กดซื้อมาประมาณผมจำได้น่าจะสองสามลัง
อืม
แล้วก็เอามานั่งเปิดทุกฝาแล้วก็กดตอนนั้นจำได้
แล้วได้บ้างไหม
ไม่ได้ครับ <laughs> ไม่ได้
กินซื้อต่อไปเออ
สามสามลังนั้นคือเสียไปเลยไม่ได้ แต่ว่าเราก็เอามากินอยู่ดีก็คือเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบอยู่คู่คนไทยมานาน
หมอแล้วครับ
ครับ
ได้เป็นพรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์รู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็เออเขาเรียกว่าดีใจมากๆเลย เพราะว่าตัวเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรก
อืม
ครับที่ที่เราสองคนได้มีโอกาสได้เป็น ซึ่งคือไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าดีใจแล้วก็เอ่อสัญญาว่าจะทำหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้ดีที่สุด
อืม
ครับผมใช่
แสดงว่าทุกวันนี้เปิดตู้เย็นมาก็คือ มีอยู่ในตู้ทุกที่บ้านอยู่แล้ว
หืม อย่าเรียกว่าแค่เปิดตู้เย็น
ยังไง
เป็นลังแบบกองไว้อยู่ที่บ้าน
หรอ เออ
เพราะว่าเขาสามารถเก็บได้ในอุณหภูมิปกติด้วย
ซื้อเป็นลัง อ่า
นี่
ไม่จำเป็นต้องอยู่ในตู้เย็น
ใช่
ใช่
เออ
อืม
แต่ว่าถ้าอยากเขาเรียกว่าอยากแซ่บกว่านี้ก็ต้องใส่ตู้เย็น
เออ
<laughs>
อ่ะคราวนี้
เรียกว่าทำงานหนัก
อืม
ตัวช่วยในความแบบให้สดความสดชื่นสำหรับเราคืออะไร
ฮะ ใช่เออเรียกว่าเออทุกวันนี้สังคมเราทุกวันนี้เป็นแบบสังคมสุขภาพ
อืม
ถูกต้องไหมถูกต้องโอเค
<laughs>
เพราะฉะนั้นเชื่อเชื่อว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนก็กำลังหาเขาเรียกว่าเครื่องดื่มดีๆ สักตัวหนึ่งที่ไม่ใช่ว่าแบบเอออยากลดความอ้วนกินแต่น้ำเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเฮ้ยแบบช่วงนี้เรากินเยอะจังเลยเราอยากแบบ diet อะไรอย่างเงี้ยก็เออเขาเรียกว่าชาเขียว OISHI Green Tea กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ทำให้คุณอ่าเขาเรียกว่าได้รสชาติใหม่
อืม
ๆ ของเครื่องดื่มเลย เพราะว่าผมเชื่อว่าเออน่าจะเป็นเครื่องดื่มตัวแรกมั้งที่เป็นกลิ่นข้าวโพด
ใช่ใช่
อืม ซึ่งผมว่าเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ชอบข้าวโพดเนี่ยน่าจะชอบ
อืม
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 เรียกว่าสับ
ของซีซีรู้สึกว่ามันมันดีสำหรับเราสองคนด้วย เพราะว่าคือเราอ่ะค่อนข้างจะคุมคุมน้ำหนักด้วยคุมน้ำตาลด้วยแล้วตัวนี้ product ที่ออกมา OISHI Green Tea กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดคือมันมันน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์อ่ะ
อือฮึ
ยังไงเรากินแล้วเราก็รู้สึกแบบเออโล่งใจแล้ววันนี้เหมือนเหมือนอ่ะอาจจะเติมน้ำตาลก็มาเติมอันนี้แทนแต่ว่าไม่ไม่ไม่อ้วนมากใช่
เรียกว่าคุณประโยชน์เยอะ
เยอะ
มาก
ถูกต้อง
ด้วย
แล้วที่สำคัญผมว่าใครอยากแบบดีท็อกซ์
อา
แบบช่วงนี้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยท้องผูกจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
ขวดนี้มีไฟเบอร์ถึง
ห้าพัน
มีใยอาหารถึง
เท่าไรคะ?
ห้าพัน
ใยอาหาร
ใช่ปะ
เอาไฟเบอร์ใช่ไหมอันนี้เอาเอาไฟเบอร์ก่อนอ่ะ
ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟเบอร์ไฟ
อ่ะคุณไปก่อนไฟเบอร์
ไฟเบอร์ห้าพันห้าห้าพันแปดร้อยห้าสิบสอง
ประมาณ
อ่า
ห้าพันแปดร้อยสองแล้วก็ใยอาหารมีหกกรัมเลยมีถึงหก
ส่วน
หกกรัม
กรัม
ก็ถือว่าเยอะนะค่อนข้างนี่
ใช่ซึ่งซึ่งถือว่าเป็นเขาเรียกว่าน้อยเครื่องดื่มสมัยนี้น้อยมากที่จะมีใยอาหารดีๆแบบนี้นะครับ
อ่า
ก็ต้องยกนิ้วให้เขาเรียกว่าผู้คิดค้นเลยนะครับ
อืม
สุดๆไปเลย
ครับผม
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยใครที่ยังไม่ได้ชิม
ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าเอ่อทุกคนเห็นหน้าผมก็พอรู้อยู่แล้วว่าจะชวนจิมมี่ไปกินหมูกระทะนี่เรียกว่าอย่าชวนเลยดีกว่า
ยากอ่ะ ยากเออ
อ๋อจะชวนเหรอ
อะ
เอาไม่รู้จะชวนเหรอ
เออจะชวนโอเคจะชวน
ชวนไปกินเหรอ
อะไรนะครับ
แล้ว
กินหมูกระทะ กินชาเขียวก่อน
กินหมูเรียกว่าดีนะเพราะว่าเออเขาเรียกว่าเหมือนเอ่อคนจีนใช่ไหมที่กินเขาเรียกว่ากินชาคู่กับอาหารอาหารจีนเพื่อที่จะได้แบบเอ่อไล่ไขมันออก
อ่า อ่าอ่า ใช่อ๋อใช่ใช่เคยได้ยินคือเขาบอกว่ามันล้างไขมันด้วย
อ่า เคยได้ยินใช่ไหม
อืม
ใช่ซึ่งเรื่องจริงนะบอกตรงใช่
แต่แต่วิธีกินอยากอยากจะแนะนำคือเราเราแบบเอาแก้วแล้วก็ใส่น้ำแข็งแบบเย็นๆเลยแล้วค่อยเท OISHI Green Tea กลิ่นข้าวโพดฮอกไกโดแล้วกินแบบตอนแบบท้องว่างๆแล้วกินแล้วแบบมันรู้สึกสบายด้วยกลิ่นด้วยด้วยอะไรมันทำให้เรารู้สึกเออผ่อนคลายด้วยในวันว่างๆของเราหรือว่าวันไม่ไม่ใช่วันว่างของเราก็สามารถกินได้นะหาซื้อกินกันได้ใช่ครับ
อ่ะฝากถึงแฟนๆหน่อยเชิญชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ
ชวนแฟนๆหน่อย
แฟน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 
<laughs> อะไรนะไม่ได้ยิน
ชวนแฟนๆหน่อยค่ะ
ชวนแฟน
ไม่ได้
กิน
ๆ
ข้าวโพด
อ๋อนี่ขายขนาดนี้ยังไม่ได้ชวนอีกเหรอโอ้โห
ทางการครับผม เออ
อ่าโอเคครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับเอ่อ
โอ้โหทางการเหมือนผู้ใหญ่เลยนะเนี่ย
ทางการมากตัดริบบิ้นแล้วนะ
ถ้าใครยังไม่เคยเขาเรียกว่าได้ลองนะครับ
ลองชิม
อ่า
คุณควรจะต้องไปลองนะครับแค่แบงค์เขียวแบงค์เดียวคุณก็สามารถ
อืม นี่
ซื้อได้แล้วนะครับยี่สิบบาทเท่านั้นผม
ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นด้วยเฮีย
ใช่ผมแอบไปเห็นมาโปรโมชั่นว่าไปเลย
สองขวดสองขวดยี่สิบ
เจ็ด
ยี่สิบเจ็ดบาท
ยี่สิบเจ็ดบาทสองขวดยี่สิบเจ็ดบาท
อ่า อ่า
สองแบงค์เขียวยังมีทอน
อืม
อืมสแกน คิว อาร์ code ไปไม่รู้สึกเงินกระดิกเลย
นี่
ถูกไหม
ต้องซื้อเป็นลัง <laughs> ต้องซื้อเป็นลัง
ไม่แต่จริงๆมันมีอีกหนึ่งกิจกรรมด้วยนะกิจกรรมที่ชวนแฟนๆเต้นไง
ครับผม อ่า
อ่า
จะให้หนูเต้นตรงนี้เลยเหรอแม่
เออไม่ใช่ไงฝากชวนไง
ไม่อยากให้ฝากแฟนๆช่วยแบบ cover หน่อย
<laughs> อ๋อ
เออ
นอกจากสดชื่นจากกินโออิชิกินทีมแล้ว
ก็ อ่าใน TikTok ก็คือสามารถไปเห็นแบบคลิปที่เราเต้นก็สามารถไป cover กันได้นะครับ เดี๋ยวพวกเราสองคนเนี่ย เดี๋ยวตามเข้าไปดูแน่นอน
ครับ
ครับผม ยังไงก็เต้นแล้วก็แท็กมา เดี๋ยวผมกับเฮียดูเอง
เออ ใช่ครับ
เออโอเค
ครับผม
คราวนี้คราวนี้ part gossip บ้าง
อะไรนะ
ไปพักแล้ว
part gossip บ้าง
gossip gossip บ้าง
อ๋อก็สิบ
gossip เหรออุ้ย
gossip บ้างอ้าว
อุ้ย
เรามีอะไรให้ gossip ไม่มี
อุ้ย มีเหรอ จริงเหรอ อุ้ย
มี
โอ้โหเอาใหญ่เลยนะฝั่งเนี้ย
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่
จริงหรือไม่ที่เธอแอบไปวันเกิดเขาแอบไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา
แอบไป อ๋อ ไม่คือต้องบอกก่อนคือเราไปคือเฮียเขาว่าไลน์มาบอกว่า เฮ้ย ไปทำบุญไปทำบุญด้วยกันตอนเช้า ตื่นกี่โมงรู้ไหม
กี่โมง
ตีสี่ออกจากออกจากอยุธยาเพื่อไปศาลหลักเมืองถูกไหม
ครับ
อืม
โอ้โห สุดๆวันนั้นแล้วก็แกก็แบบ เออหัว เราก็แบบทำท่าเออตอนเย็นไม่แน่ใจนะ
ไม่ไป
ยังไม่รู้ แล้วสักพักก็แบบ เราก็ไปโผล่ไปโผล่ตอนเย็น เพราะว่าที่นั่นมีอาหารให้กิน มีอาหารเยอะใช่ป่ะเราก็เลยแบบเออไปหา food support กิน
หิวข้าวเหรอ
เราก็เลยหิว เราก็เลย
เออ
แวะไปที่นั่นง่ายดี เราเล่นเราเล่นก็วันเกิดเฮียก็แบบสามสิบแล้วไง
ไม่น่าเค้กแหว่งแหว่ง
ปี
สามสิบ
นี่ครั้งที่แล้วบอกว่ายังไม่สามสิบแต่ตอนนี้สามสิบแล้วสามสิบ
เออ เออสามสิบแล้ว
ครับ
แล้วสามสิบ
สามสิบ
ตอนรับ
เต็ม
แล้วสามสิบแล้วไง
เออ
<laughs> ก็ยังแจ๋วโยก็ยังแจ๋ว
เออ
สามสิบแล้วแล้วไง
โย
เราให้ของขวัญอะไรเขาคะ
อะไรนะครับ
เราให้ของขวัญอะไร
ชี้เหรอ
OISHI ไงครับ
เอ
โอเค
อ
ให้ผมมาเป็นลัง
ไม่บอกไม่บอกไม่บอกของแบบนี้อยากให้เขาเก็บไว้คนเดียว ของแบบนี้
ไม่แต่
ความลับอะไรขนาดนั้น
เดี๋ยว เดี๋ยวถ้าเขาเอาออกมาเมื่อไหร่เดี๋ยวน่าจะได้เห็น เนาะน่าจะได้เห็นน่าจะ
อะไรนะครับ ใช่
ลืมลืมหรือยังเนี่ยของที่ให้ไป
เฮ้ยลืมได้ไงไม่ลืมผมไม่เคย
โอเค โอเค
นี่
คือตั้งใจเลือก อันนี้โทรไปถามแบบพี่อีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยเฮียเขาแบบถูกโฉลกกับสีอะไร
อืม
เราก็แบบแดงได้ไหมเขียวได้ไหมหรือเหลืองสุดท้ายเราก็แบบอ๋อเอาสีนี้นะ ก็เลยเลือกให้เขาอ่ะใบว่ามันเป็นสีเขียวแล้วกัน เป็นสีเขียว
โอ้ยสีเขียว OISHI เลยเนาะ
อ่า
ใช่ก็เลยบอกว่า OISHI ไง
เออ
ใบชา
<laughs>
แบบเลี่ยมทองเลย
เออ
อืม
เก็บไว้ตรงไหนเดี๋ยวฉันไปเอา
ฮะ
<laughs> อ๋อแม่จะไปจะไปเอา
ไม่เอา ไม่เอาเออเออจริงๆก็เป็นจริงๆทุกๆเกือบทุกๆปีก็คือเราก็จะอยู่ด้วยกันตลอดในวันเกิด
ใช่
อะไรนะครับ
ก็แล้วแต่บางคนอาจจะติดติด
ไม่ได้ ไม่ได้จริง
ไม่บางคนอาจจะติดกิจอาจจะไม่ได้ไปเจอกันที่แบบวันเกิดอะไรแบบนี้
ๆอ่าฮะ
อย่างครั้งที่แล้วผมก็มีแฟนมีตก็เลยไม่ได้ไม่ได้เจอกัน
อือฮึ อือฮึ
แต่ว่าก็เขามีจัดงานให้อยู่แล้วไงจัดงานวันเกิดเราก็ได้เจอกัน
อ่าฮะ ใช่ ใช่
แฟนๆทำอะไรให้ไหมฮะ
<laughs> ตาเป็นไรอะตา
ไม่ได้เป็นอะไร
ตาเป็นไร
กำลังแบบโฟกัสอยู่เพราะว่าพี่เขาใส่แมสไงเราก็ต้องแบบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แฟนๆทำอะไรไว้ให้แบบพิเศษไหมสำหรับวันเกิดปีนี้ของเรา
อ่าเอาจริงแค่แค่เขามาหาเราก็พิเศษมากแล้ว เพราะว่าเอ่อคือผมปีนี้ผมจัดเป็นวันธรรมดาด้วย
อืม
แล้วก็ตรงกับวันเกิดตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนเขาเรียกว่าติดงานอืมเป็นวันถ้าจำไม่ผิดวันพุธ
อืม
ใช่แล้วก็หลาย ๆ คนน่ะเป็นคือเรามีแฟนคลับเอ่อจากต่างประเทศด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็หลาย
เย่
ๆ คนก็บินมาเพื่อที่จะมางานนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจมากๆ ไม่ใช่งานผมงานซีก่อนหน้านี้ก็ก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็ดีใจมากๆที่เขาแบบยัง
ใช่ใช่
support เราอยู่ยังแบบคือรู้สึกว่ามากขึ้นเรื่อยๆด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราดีใจที่เขาอยู่กับเราแล้วก็ไม่ไม่ได้หายไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างหนึ่งอยากบอกแฟนๆแบบ อยากให้แบบแม่ๆทุกคนเลยแบบดูแลสุขภาพด้วยเพราะบางทีแบบมาหาเรามันทั้งเจอฝนเจอรถติดเจอมลภาวะคือแบบ เราก็เป็นห่วงแล้วก็เห็นว่าแบบเออเหมือนลูกๆอ่ะมาออกงานเขาก็แบบอยากมาถ่ายตามแบบเออเหมือนมาทัศนศึกษาอะไรแบบนี้แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเป็นห่วงเขาเหมือนกัน เพราะว่าเวลาแบบเขาโหมมากๆแบบตื่นเช้าเพื่อมาหาเราอะไรแบบนี้ก็อยากจะให้แม่ๆทุกคนนะครับ ช่วยดูแลตัวเองด้วยนี่ไม่ใช่แค่คุณเป็นห่วงผม ผมก็เป็นห่วงคุณเหมือนกัน นั่นแหละครับ
เห็นแอบรู้มาว่าทั้งคู่มีการแบบฝึกซ้อมร้องเพลงเออตั้งใจกับการเรียนร้องเพลงมากๆใช่ไหมคะ
แม่ไปดูมาจากไหน
ฉันรู้ฉันรู้
เอ้ย มีเขามีเขาข้างหลังเลยเหรอ มีมี
มียานวิเศษเออ
เหรอ เฮ้ย
อันนี้ Deep Talk มัน
ไม่ก็เลยอยากรู้ไงเห็นว่าแบบทุ่มเทตั้งใจเห็นเคยบอกไว้ใช่ไหมว่าอยากอยากร้องเพลงให้แฟนๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบซุ่มซ้อมเรียนด้วย
<laughs> อ่า
ผมว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าสังคมปัจจุบันนะเราเก่งเก่งอย่างเดียวไม่ได้
เก่ง
<laughs>
เพราะว่าเราจะต้องแบบว่าอะไรว่าได้ได้หลายๆได้หลาย ๆ ด้าน
เออ
เออ
ไม่ไม่เพราะว่าก็ก็สารภาพเลยว่าตอนตอนที่เข้ามาแกรมมี่ใหม่ๆไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องแบบร้องเพลง เพราะว่าเซ็นมาเป็นนักแสดงถูกไหม
อืม อ่าใช่
เราก็นึกว่าเอ้ยเรามาเป็นนักแสดง แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วเรา
อืม
มันมีงานแบบนี้มาแล้วสุดท้ายมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำอยู่บ่อยๆเผลอๆบ่อยกว่าแสดงอีกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องพัฒพัฒนาฝึกฝนไปเรื่อยๆ
อืม
ก็เตรียมมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่า
อืม ตอนนี้เหรอ ไม่แน่ใจอะไม่แน่ใจ แต่ว่าแบบคือ
คอนเสิร์ตไหมนะ
แต่ที่ไม่ต้องรอเลยคอนเสิร์ตกำลังใกล้จะถึงแล้ว
อยาก ฮะ
ต่างประเทศไง
อ๋อ อ๋อ
คอนเสิร์ตอะไรเหรอครับ
อันไหนอะฮะ
ทัวร์สองคนไง
อ๋ออันนั้น
อ๋อ
fan meet สิไม่ใช่
fan meet
เออ
คอนเสิร์ต
fan meet
fan meet fan meet ละกันโอเค
ตกกระจายหมดเลยแม่ตกกระจาย
เออขอโทษขอโทษ
<laughs> ตกกระจาย
อ่ะก็เรียกว่าเตรียมมี fan meet ต่างประเทศเนาะ
เออ
ใช่ใช่ใช่ครับผม
ผมว่าผมว่าเราสองคนแข่งกันเรียนค่อนข้างเยอะนะ
อย่าเรียกว่าแข่งกันเรียนว่าช่วยกันเรียน
ช่วยกันเรียน
<laughs>
จนตอนนี้คุณครูไปซื้อที่ที่ดินแถวน้ำเอ้ยที่ดินแถวริมน้ำได้แล้ว
หืมจริงเหรอ <laughs> ไม่รู้
<laughs> อันนี้หยอกหยอกหยอกล้อเล่นนะครับล้อเล่น
ไม่รู้เลย
สุดท้ายอ่ะฝากคอนเสิร์ตเอ้ยฝาก fan meet หน่อยค่ะ fan meet
เราก็จะเอาให้ได้เลย
fan meet fan meet สุดท้ายแล้วเร็ว
เอาครับ
อ่ะสุดท้ายแล้ว
เออ
ครับผมก็เอ่อขอฝาก งานของพวกเรานะครับในอีกหลาย
ครับผม
ๆ งานเลยนะครับ ก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ได้เลยนะครับเอ่อมีแฟนมีตที่
ลาตินอเมริกา
ใช่ลาตินอเมริกาครับเอ่อมี แอล เอ
เม็กซิโกบราซิล
เม็กซิโกบราซิลนะครับ แล้วก็เราจะมีแฟนมีตที่อื่น ๆ อีกนะครับก็
ใช่
เอ่อ ติดตามได้ใน จี เอ็ม ที วี ได้เลยนะครับ
ครับผม
นอกเหนือจากนี้พูดไม่ได้แล้วครับ
<laughs>
โอเคค่ะ
ครับผม